อุ๊กอุ๊กว่ะ
ไอ้
อุ๊กอุ๊กว่ะ
เอากินอีกว่าเอาไว้กินฟรีเลยเอาไว้ได้กินฟรี
ยิงถิ่มมึงนี่
อุ๊กว่ะอุ๊กอุ๊กว่ะ
บ่
อุ๊กอุ๊กว่ะคือควันเนอะอุ๊กอุ๊กอ่ะ
โดนกับบ้านตะแหลมก่อนแล้ว
อุ๊กว่าเศร้าไร
มับเขาให้
ย่ามันแม่แล้วอุ๊ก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 ย่ามันจะนานแล้วห้องกลางๆเนาะ ไม่รู้ร้องทำไมน่ะ เกือบขึ้นเกือบขึ้น
ฝ่ามืออยู่ไรมาแล้วเว้ย
พี่เขานี่ดิ เอาคิดโดนให้ถาม
เส้นแล้วนี่ดิ
เจ้าจะไปไหนมันสิฟรีอนาคตน่ะนะ เขาก็สิบ่มีตัวอย่างแล้วตอนนี้
เอา
ยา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 วยายา
เอาได้
เอาเลยว่างแม่ว่าใจอยู่วะ
เขาสิเขาฮอดเห็นบ่จาก
เขาไหนมันต่อถิ่มกับเบิด
บ่แม่นต่อนั่นก็เขาฮอดอะเนาะ
ย่อมไป
โจมโจม
เขาหนีไปเขาฮอตไปยัยอยู่เว้ยยังชนะเราตัวนั้นมา
กินนี่บ่
ไม่ได้กินง่ายดอกไป
มันไม่ดีนะ
เดี๋ยวมึงกินสามมันบ่ มึงกินสาม
ไปเขาฮอตไปเขาฮอตไปยัยยังไงก็ได้แรกเออ หมามันขาดแล้วเนี่ย
มาอีกแล้วนั่นเด้อ
เอาเขากินเลย
เขากินมันกินซองเลยตัว
รอบแรก
เขาฮอตเขาตาเหนียว
หมาขาดแล้วเนี่ย หาสองยังมาลอง
กิน
ถามมาได้แล้วก็เรียนโตเดียวคือเพิ่นเฮ็ดมาเป็น
โอ้แต่กินสาม
เอากิน
บอกแล้วบอกแล้ว
อยู่ฟ้าแล้ว
เห็นบ่ในคลิปเนาะบักนึงตบหัวเมียตบปาก
อีกคนนึงตบคว่ำเลยอีกคนนึงเสยขึ้นเนาะ
น่ะบ่มาเลยวะบ่ออกมาแล้วไป
อุ๊ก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 กันละ
เอาเดินมาเปลี่ยนแล้วเห็นบ่
ไป สอง ขึ้นมา ขึ้นมา
ปุ๊ก
อย่าอ่อยแม่ว่ามึงนี่มันอยู่ยังไง
เขาฮอตแล้วกู
อ่อยกินน้ำพันตลอด
แม่นบ่อยู่บ่ได้นะว่า
เฮ้ยยังวะ
ให้ท่านผู้ชม ตัดสินเลยกันนะ
ไป
ไปไหน
อยู่ได้บ่ได้เอาเบิ่งตานี่แหละ
เอากินเอากิน
เกือบ
อยากจุกยังไงไม่รู้อ่ะ
อยากอยู่ อยากเดินฝ่ามือมาหันจะแหลมเลย
บ่เห็น ดอกไว้
โอ้ยบ่มีไหวเด้เป็นจังซี่
กินไหมจับหัน
เปิดไปจอบต้อยสองไปยิงเนี่ยจอบยิงสองนี่เลย
มันเขามันนี่จอบไปพุ่นไหม
เอ้า
ไปจับพุ่น
จับนี่นะ
เสื้อเอ้า
เออ
โอ
นี่
้ จับกิน
จับกินนี่
มันที่เขามานี่
โอ้ยก็ให้เขากินรถ
แล้วไปฮอตนี่เขาฮอต
แหม่นก็จับกินนี่แล้วไอ้เพิ่นเขาไปหันกันแล่นไปแล่นมาเนี่ยจบตัว
เออ
เออ
บ่ฮู้ว่าบอกว่ามันอ่อยบ่
บ่ไหวแล้วขาดแล้วมา
บ่ได้บ่ให้เขาฮอดก็ได้ต้องให้เขาฮอดทุกตา พอถึงเวลาปั๊บให้เขาฮอด
ให้มันกินลงไป
เนี่ยเขากินนั่นละ แพ้ได้ไปแล้วไงอ่ะข่อยเชื่อเจ้าแพ้ได้เนี่ยเจ้าแพ้ไอ้นี่เลยบาง 32
เอาอ่ะมึงเอ้ยจับผิดมา
ทำไม
เจ้าแพ้
เอา3-2คือแพ้ล่ะ
แพ้
ที่เขาใส่
บ่เขาว่าเรียนอยู่นี่ละ
อุ้ยแล้วกูอ่ะบ่เข้าบ่ เออมึงถึงบ่เข้าบ่
โอ้ไอ้พุ่นแม่นแล้วกินตรงนี้มันขาบ่ได้ดอกไอ้พุ่น
อ้าว
มันกินมาแบบมันขาแนวใดเอามันสิขาแนวใดกินมาเบิ่งบัดนี้นั่น
เอา เขา ยัง
ใช่
คำนวณผิด
ใช่เออ
หมาชนะไม่โดน
ไม่โดน
สลาบ่โดนมาแพ้มึงโดน
เดี๋ยวสนพี่เลี้ยงเขา
มีเลี้ยงว่างครับโอ้
มันมีในที่นะ TikTok เนาะดังนะ
อันไหนอันลูกกูอ่ะ
เออแม่นบ่ บัดที่มันทักไลน์หลายตีตีกับเมียดูๆน่ะ
โดนท้าท่านเดตบเมียตบ
ไล่ตีกันเขา มันใช่ไหม
เอ้า กินคอมึง
สีขาวอ่ะ อ๋อล้างมอเตอร์ไซค์งามแน่โจ้พ่อเอาเขาไปร้านล้างรถเนี่ยขัดสีใหม่ทั้งคัน
ให้กินแล้วเปล่าวะ กินแล้ว
อ้าว
ข้างหน้าผมแบบเพิ่ง
งามใส่
พ่อไปเขาร้านล้างรถไปใส่น้ำยามาเนี่ยสู้เลยล้างสู้เลยอ่ะ
ไปเขาฮอด
มันกินที่มัน
ดีมันนะ เฮาไปเข้าฮอดเด้อเฮา
ไปเขาวันเด้อ เขาหันยิงสองเขาหันยิงสอง
ไอ้ที่กิบ
อืมตาย
ที่นี่เบิดแล้วตายแล้ว
นั่น
เงี้ยออกเงี้ยออก
เหี่ยวบ่ได้ใช้บ่ได้เหี่ยวเพียง
กิน
เหี่ยวอีก
โอ้แม่จังเลยเนี่ย
กิน กินข้อมึงนี่
จังเลยเนี่ย
กิน
กินสามอาจารย์เด้อ
เดี๋ยว
มานี่มานี่มานี่
ไว้ ไว้ผัดสองได้ไหม
เอา
เอายิงระบบแบบนี้มา
โอ้ยมันพ่อแท้แล้วดวนเหรอ โอ้ขาได้เลยวะมากี้เด้
อาจจะนึกจับแล้ว
หมากดี หมากดีแต่โค้ดไม่ดีวะ
แม่นอยู่ โคตรไม่ดีวะโคตรหนึกมา อันแพ้โทษโคตรวะ แพ้โทษโคตร
แข่งคือตายเร็วแท้
แพ้โทษโคตร เอาแล้วไปหนียิงสาม บ่ได้ ลกมัน ลงนี่ ว่าปล่อยแล้วเห่าปวดเนาะ เอา
เจ๊งครับ
นอก โอ้หมาเขาก็ห่างกันเดี๋ยวไปเนี่ย
อีกสองอีกแล้ว
หลังแรกแบบนี้
รถ เจ้าจะค้างเลยบ่นี่หมายางนู่นดิ
ยามมาก่อน
นี่มัน
อะไรกินเลย
นี่บ่ได้เขาพอแล้ว
ได้กินเก่งได้กิน
อ่ะนั่นละมามา เออแต่แหลมต้องมากักก่อนแล้ว
อุ้ย หาม
เอาสายประแดกนี่นะตัวเอากักหัวมันเลย
ไปเขาฮัดอยู่น่ะเขาฮัดอยู่ไหม พี่ไหมเขาฮัดอยู่ไหม
เขากินเลย
เขากินดีกว่า อันเขาฮอตมันเขากินเขา
กิน
กิน
ฮัด
เขาฮอตบาท
กินเขาทาใดวะ
ตะแปดนี่อยู่ตะแปด
เดี๋ยวมันมีตายางเนี่ย
เย
เก่งเขาฮอดบ่ได้
้ ปีแรมจะอยู่เรียนตาเดียวบ่ ฮะ
สาวไปสาวมาอยู่นี่แหละกู
จะที่เรียนมา อันเดียวเลยบ่ งานเอาเขากินกันแล้วอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้ดี
บ่ได้
โอ้ย ยอม ไปไม่ได้เรียน จะเกียร์อะไรอ่ะ
กินเด้
เออ ไม่กิน
โอ้ เสาร์อาทิตย์เจ๊งมาเฮ็ดเอโอบ่เฮ็ดงานบ่
บ่ได้เฮ็ดโดยที่ครับบ่มี
เอาบ่ได้ไปตกปลากับตาแหลมบ่
ไม่ได้ไปเอา
มันไม่ฟรีตัว
อย่ามาตัว น่าใครเรียนตัวใด ปั๊บ ทำเขาหัน อ๋อกินอ่ะมีตัวเดียวอ่ะ
อุดไว้
เอาเสือ ต้มแล้วบอกไก่มึงอ่ะ คายัง เลี้ยงไว้แบบนั้นเลยให้อดเขาก่อนบ่
น้ำเสียวเบิดมัน
โอ้ โห
ใส่วะ
ไม่ต้องทอนคนไง เย็น ไปหนี ไปหนี หมดตัวยางแล้วพ่อใหญ่ หมดตัวยางแล้ว
ไป
มีแรมเหรอ
อืมอือหือ
แง่นี่ตัว
อืม
พี่เดี๋ยวพี่
เออ เออสั่นตัว เสียตัวนี้มัน
อันใหม่ไปใส่
ไม่ได้ถาม
อยู่นั่นแหละไม่ได้เอามาครับ
ของฮอต
เฮ้ย นาฬิกายืมเพื่อนอีกแล้ว <laughs> เงาวับเลย เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่นะ
เออร้อยให้เลยดิ โบสอง อะไรที่เขา เออใกล้มันหูได้ว่าขี้โกงมันแรงก็ขึ้นอ่ะไม่เสีย ไปเอา
เฮ้ย
โอ้43ตัวไหม
โอ้ยบ่ได้กักหาม
โอ้ย43ตัว ลบก่อน หาได้เลย เจ้าบันนี้กับขาดละ ไปเรื่อยๆ
ได้อีกตาหนึง
ไป โอ้เสียถอยไม่ใช่เจ้า มี
เหยียบแอบ
สำนีกระแพงเจ๊งเนาะนะ เนี่ย